สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผมเอาพี่น้องครับผมมาเลยเด้อพี่น้องเด้อแนวทางที่พี่น้องหลายท่านรอติดตามกันอยู่นะครับผมเนาะกับแนวทางนะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางของเอาให้รวยพี่น้องครับผมเนาะอ่าสองงวด ก็นานั้น ลุดนะครับผมเนาะลุดสองงวดนะครับโอ้ลุดงวดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่างวดนี้ เข้ามาอีกแล้วนะครับผมเนาะมาอีกแล้วนะครับผมกับ กับเขามาปังอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่าสำหรับชุดเอาให้รวยชุดนี้รู้สึกว่า หลายๆชุดที่ผ่านมาหลายๆงวดที่ผ่านมาก็ก็ก็เด่นล่างเนาะพี่น้องเนาะเป็นเป็นชุดล่างเด้อเป็นเน้นล่างชุดนี้ครับผมเนาะอ่าผู้ใดติดตามผมก็เห็นแล้วนะครับผมผลงานของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะหลายงวดก็เขาดีนะครับผมเนาะเขาดีอยู่เด้อหลายงวดพี่น้องครับผม อ่ามันก็หลุดหลุดแดงนั่นแหละนะครับผมมีหลุดมีเข่านั่นแหละแต่ว่าตัวเลขมันก็บ่เยอะนะครับผมเนาะ นี่ครับผมสิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมาพี่น้องให้เด่นหกตัวเดียวนะครับผมเด่นหกสองตัวเด่นหกนะครับผมเขาหกสองสองหกนะครับผมเขาตรงเลขล่างนะพี่น้องเด้อสำหรับเอาให้รวยนะครับผม เอามาบาดนี้งวดนี้มาแล้วนะครับผมหนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งสคหกแปดพี่น้องครับผม กับแนวทางหวยซองเอาให้รวยนะครับผมเอางวดนี้พี่น้องครับผมเด่นศูนย์พี่น้องครับผมให้เด่นศูนย์มาเด้อพี่น้องเด้ออาจจะเป็นล่างนะครับผม อ่าเพราะว่าชุดบนเขากระเบื้องไปแล้วนะครับผมชุดบนสองชุดเขากระเบื้องไปแล้วชุดบนเป็นหกนะครับผมชุดล่าง ชุดล่างนะครับเด่นล่างชุดแรกนะครับผมของเอาให้รวยนะครับผมเนาะก็คือศูนย์นะครับผมเนาะอ่าศูนย์จะมีบางวันนี้ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออ่าจับคู่ครับผมสี่คู่คือเก่าครับผมศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ดนะครับผมกับแนวทางเอาให้รวยนะครับผมผู้ใดถึกชะโลกถึกชะตาเคยปังเคยมันกับแนวทางชุดนี้ก็เอาไปไปเป็นแนวทางกันได้นะครับผมเนาะอ่าท่านใดที่ยังไม่เคยติดตามท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นก็ ก็เบิ่งเบิ่งไว้กันเบิ่งไว้ก่อนสักก่อนก็ได้นะครับผมนะดูไว้ก่อนนะครับผมดูเป็นแนวทางไว้ก่อนนะครับผมถ้างวดต่อไปถ้ามันเข้าเออถูก ถูกใจยังซี่ก็ค่อยตามกันได้เด้อพี่น้องเด้อหรือว่า บ่อยากผ่านล่ะเออเอาหน่อยๆก็ไว้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเอาบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทก็ว่ากันไปก็ได้แก้เครียดแก้ซิ่งกันไปนะครับผมเนาะกันไว้ก็ได้นะครับผมเอาตามนี้นะครับผมเอาให้รวยหนึ่งสิงหาคมหกแปดพี่น้องนะครับผมเนาะเด่นศูนย์นะครับผมเด่นศูนย์นะครับผมจับคู่ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ดนะครับผม อ่า เอาเป็นล่างเลยนะครับผมเป็นเด่นล่างนะครับผม แนวทางชุดนี้นะครับผมเนาะส่วนมากมันจะมาเลขล่างกันดีนะครับผมเอาตามนี้พี่น้องครับผมแคปหน้าจอเป็นแนวทางกันได้พี่น้องเด้อทุกตัวเลขทุกแนวทางก็มีความไม่รุดให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเนาะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมเนาะอ่าเพื่อซื้อลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องเด้อนะครับผมไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับผมศูนย์นะครับผม อ่าเด่นล่างนะครับผมศูนย์ไว้นะครับผมเนาะวันนี้เขาอาจจะถือรางวัลใหญ่ก็ได้นะพี่น้องเนาะเอาตามนี้พี่น้องครับผมเนาะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะพี่น้องเด้ออย่าลืมนะครับผมถามมาถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับผมขอหัวใจคนละดวงสองดวงด้วยพี่น้องเด้อนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาทักทายพูดคุยมาติชมให้กำลังใจกันได้นะครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผม